สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้นะคะเราก็อยู่กับ เอ่อแขกสุดพิเศษของเฮานี่ค่ะน้องอามี่ค่ะ วันนี้กับสิพาพี่บอลลูนไปใส่ข้าวคุณน้อง
วันนี้พาพี่บอลลูนไปดูบ้านครับ
อุ๊ยเฉลยแบบนี้ได้เหรอ
เอาจะบอกไงอ่ะแต่บ้านบ้านอ่าจัดสรรครับอยู่แถวริมบึงแก่นนครเปิดใหม่ในวันนี้ครับ
เราบอกอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
บอกงี้เลย
อ่ะบอกไปเลยนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปเยี่ยมชมแบบว่าโครงการใหม่ในขอนแก่นนะคะ
อืม
ก็
อ่าเป็นโครงการ
ความจริงไปดูให้พี่คนหนึ่งนะคะ
อ่า
ในวงการนะคะ เป็นพี่ที่รู้จักเขาบอกบอลลูนว่าขอราคาที่แพงที่สุดในขอนแก่นก็เลยว่า
อืม
ไปดูราคาเริ่มต้นก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมกันว่าแบบบรรยากาศบ้านแบบน่าอยู่ไหมหรือเป็นยังไงนะ
เขาอ่ามีหลายสาขาแล้วนะครับที่อยู่อ่ากรุงเทพมหานครครับนี่มาเปิดสาขาขอนแก่น
อ่า
เปิดตีตลาดขอนแก่นบ้านจัดสรรครับ
อ่า เออ
เราบอกชื่อโครงการเลยไหมหรือว่ายังโอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดูก่อนไปถึงก่อนแล้วค่อยแบบว่า เออเฉลยว่าเราไปดูที่ไหน แล้วก็เป็นโครงการใหม่
เป็นบ้านสไตล์ยุโรป
เออ
อืม
ศึกษามาแล้วเนาะ
ศึกษามาแล้วสี่ห้องนอนครับสี่ห้องน้ำ
ใช่ไหมก็คือแบบ อ่ะก็หลังใหญ่แหละอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ได้นะคะ หรือจะเป็นแบบอยู่แบบเป็นแบบนักธุรกิจเอ่อมาสร้างครอบครัวที่ขอนแก่นอะไรเงี้ยเป็นออกแนวแบบครอบครัวพักอาศัยกันแมนบอ
ครับ แมนครับผม
โอเคเหมาะกับแบบว่าคนแบบอีสานพร้อมเพราะว่าคนอีสานเนี่ยอยู่กันแบบครอบครัวนะคะ ก็จะครอบครัวใหญ่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ก็เป็นชั้นบนนะคะ เป็น
เรามาดูในช่องที่ในช่องของห้องของบ้านเลยก็จะเป็นจุด ผนังเขาก็จะเป็นผนังกระดูกแบบนี้นะคะแล้วก็ เราสามารถตกแต่งห้องแบบนี้ก็ได้หรือจะเป็นแบบ ได้หมด อันนี้ก็จะเป็น เหมาะสำหรับคนนั่งทำงานนะคะ เออเหนื่อยแล้วนะคะก็คือทำงานจนเหนื่อยแล้วใช่ไหมตรงนี้ ก็อันนี้ก็จะเป็นห้อง สองห้องเล็กนะคะ แล้วก็ห้อง ห้องน้ำที่เขาก็จะอ่ามี กระเบื้องแบบนี้เลยนะคะ ห้องใหญ่ก็จะเป็นห้อง ข้างล่างก็มีอีกห้องหนึ่งนะคะก็เป็นสามารถทำห้องนอนได้สี่ห้องเลย ค่ะก็ สามารถ เพดานก็จะสามเมตรอะห้องใหญ่คือมันดูแบบ มันไม่อึดอัดนะคะก็คือ เขาก็จะแนะนำเลยกระเบื้องก็แบบใช้ของอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แบบ ให้มีข้อมูลที่แบบ เอ่อห้องพักนะคะ อันนี้คือห้องใหญ่ใช่ไหมมี่
Master bedroom
อันนี้คือห้องใหญ่แล้วก็ จะมีระเบียง เห็นหน้าบ้านนะคะ จะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็อ้ามองไปแล้วแบบเห็นเพื่อนบ้านสวัสดีค่ะ ฝั่งนู้น เพดานก็จะสูงมากนะคะ